สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับวันนี้แซงจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะซึ่งเกิดจากการรวมตัวรวมกลุ่มกันนะฮะของชุมชนกว่า 50 กว่าชุมชนนะฮะในเขตภาษีเจริญนะครับมาจัดตั้งขึ้นเป็นตลาดน้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งจะบอกว่ามาเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้แล้ว คุณผู้ชมจะได้พบกับนะฮะการเลือกซื้อสินค้าที่เกิดจากชุมชน การทำบุญไหว้พระ แล้วก็รวมถึงการให้อาหารปลาและกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นที่ตลาดน้ำแห่งนี้จะมีอะไรบ้างนั้นตามแซงมาเลยครับ และนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับริมคลองนะฮะที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมซึ่งก็จะเป็นวิถีที่เกิดขึ้นนะฮะจากชุมชนแห่งนี้นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับแซงก็อยู่กับคุณสมชายพึ่งศิลป์นะครับหรือว่าพี่อ๋อยนะครับซึ่งเป็นประธานชุมชนกำแพงทองพัฒนานะครับ สวัสดีครับพี่อ๋อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่อ๋อยนะครับช่วยพูดถึงตลาดน้ำคลองบางหลวงของเรานิดนึงครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับ ตลาดน้ำคลองวังหลวงของเราก็ รวมตัวกันจาก
ครับ
สำนักงานเขตภาษีเจริญ และพี่น้องชาวชุมชน
ครับ
เขตภาษีเจริญ 53 ชุมชน
ครับ ครับ
รวมตัวเอาของดีแต่ละชุมชน
ครับ
ของ 53 ชุมชนมาเปิดร้าน
มารวมไว้ที่นี่
ไว้ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนี่
อืม
ซึ่งเป็นตลาดเก่าแม่น้ำเจ้าพระยาสายแรก
ครับ
อันดั้งเดิม ก็มีผลิตภัณฑ์ หลากหลายจากชุมชนคนในสวนที่มีสวนมีผลไม้ก็เอาออกมาใครที่มีผลิตภัณฑ์ที่
ครับ ครับ
ต่างๆของชุมชนแต่ละชุมชน53 ชุมชนมารวมกันอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงแห่งนี้ครับ
ครับ นะครับผมก็แสดงว่าสำหรับที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงเอง
ครับ
นะครับก็จะมีทั้ง 53 ชุมชนซึ่งเป็นของดีที่คัดมาละจากแต่ละพื้นที่นะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นั่นเองซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้นะครับผมก็จะเปิดบริการทุกวัน
ครับผม ครับ เสาร์อาทิตย์ครับผมแล้วก็วันนักขัตฤกษ์
เสาร์อาทิตย์ด้วย นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่อ๋อยนะฮะพาเที่ยวตลาดน้ำของเราเลยแล้วกันนะครับแนะนำดูว่าในตลาดน้ำของเราเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับผมเริ่มต้นจากที่
ครับผม ครับครับครับผม อันนี้พวกผลไม้แช่อิ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับ
จะเป็นผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูป
มี
ครับ
แปรรูปมา
ค่ะเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ๋อ
จาก
ของเป็นหนึ่งในหนึ่งชุมชนของเขตภาษีเจริญนะคะ
ครับผม
ครับ
ชื่อว่าชุมชนสุภัทรพิบาลของเราก็ใช้ชื่อเป็นวิสาหกิจชุมชนสุภัทรพิบาล
อ๋อ ครับผม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าจาก กลุ่มผู้ว่างงานในชุมชนที่มารวมตัวกันและผลิตเป็นผลไม้แปรรูป
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างอันนี้จะเป็น
นี่จะเป็นเปลือกส้มโอนะคะ
เปลือกส้มโอเพิ่งทราบว่าเปลือกส้มโอสามารถทานได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น
ครับ
ของเราใช้ชื่อเป็นทางการว่าเปลือกส้มโอสามรสนะคะ
อ๋อ
จะมีคุณสมบัติส่วนเปลือกเนี่ยนะคะจะช่วยให้ชุ่มคอได้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนเนื้อตรงนี้นะคะจะช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อตรงนี้นะคะ
ครับ อืม
เราก็ได้ขายอยู่ในโครงการของตลาดสีเขียว ซึ่งได้การันตีว่าเป็นอาหารปลอดสารของเขตค่ะ
อ๋อคือแบบว่าปกติแล้วเนี่ยการทานส้มโอหลายๆคนอาจจะทานแต่เนื้อ
ใช่ใช่ครับผม
นะครับจะทิ้งเปลือกแต่นี่คือแบบว่าเอาเปลือกมาทำเป็นเปลือกส้มโอสามรสซึ่ง
มา สามรสครับ
ค่ะ
จะบอกว่าก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเหมือนกัน
คุณ
ใช่ค่ะ
คุณประโยชน์เยอะเหมือนกับเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เลย
ใช่ค่ะ
ลองชิมดูนะครับ
ครับผม
ค่ะได้เลยค่ะ
รสชาติแบบว่ามันเปรี้ยวๆหวานๆอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าคือมันแปลกดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ใช่
ครับ
เองนะครับผมอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ผักพื้นบ้านของไอ้ทางใต้จังหวัดชุมพรนะ
ทางใต้
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรฮะ
ใบผักเหลียงยอดเหลียง
ผักเหลียง
อ๋อ
ครับเป็น
ครับผม
เรียกผักเหลียงผักเหลี
เหลียง
เอาไว้แบบผัดกับไข่อะไรอย่างนี้นะครับผม
ยง ครับผม แล้วอันนี้ก็
ก็เลยเอาสินค้า มาช่วยแจม
อืม
นี่เป็นหน้าตั้ง
ของโบราณนะ
เนี่ยครับผมเ
ครับ
เมียงลาว
ป็นอาหารโบราณที่ทานเล่น
ครับ
กันพื้นเมือง
ครับ
ในบ้านเราก่อนทานอาหารเป็นอาหารว่างอะครับผมจะมีน้ำจิ้มของเขาคือ
อ๋อ
หน้าตั้ง
หน้าตั้ง
อ๋อปกติแบบว่าหลายคนที่กินข้าวตังหน้าตั้งเนี่ยก็คือมันอาจจะแบบว่าเป็นในแผ่นเดียวมาแล้วแล้วก็กินได้เลยแต่อันนี้คือต้องเอามาจิ้ม
ครับ ครับ
จิ้มอย่างนี้
ใช่
จิ้มก่อน
ครับผม
นะครับผม
อันนี้จะเป็น สดๆก็อาหารว่างๆก็สั่งข้าวตังหน้าตั้งมานั่งทานเล่นก่อน
มาทานกินเล่นก่อนได้อะไรอย่างนี้
เรียกน้ำย่อย ครับผม
นะครับผม อันนี้ชื่อร้านในอูดบางไผ่อันนี้คือแบบเป็นของชุมชนอะไรฮะ
ลอง ครับผม ครับผมของชุมชนกำแพงทองเราเนี่ยครับผมกำแพงทองมันนะ
อ๋อของกำแพงทองที่นี่เลย
ครับผมเป็นอยู่
นะครับแสดงว่าขายอยู่ที่แบบว่าที่นี่มา
ครับครับครับ
นะครับ
วันถ้าวันธรรมดาเขาก็จะไปอยู่ที่
ครับ
ปากซอยแต่ลูกค้าจะเยอะมากเนี่ย
อืม นี่ครับนี่ กล้วยทุบเนี่ยครับผม
ในอู๊ดบางไผ่ครับ
ของชุมชนนะฮะ
กำแพงทองพัฒนาครับ เป็นไงครับรสชาติ
อืม
หวานหอมน้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีที่
อืม
น้ำตาลแท้
นะครับอร่อยครับนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าเกิดมาตลาดน้ำที่นี่ลองแวะมาทานกันดู
หวาน ครับผม
อ๋อเป็นผักออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกด้วยใช่
นะครับอันนี้คือแบบปลูกในบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับผมนี่เป็นเมี่ยงคำนะครับเป็นคำๆแบบนี้เลย อืม ผักสดมากครับ ครับ
ดอกไม้ดินใช่ไหมของชุมชนรัฐภาชีเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ที่อยู่ในเขตภาษีเจริญเราที่มัน
ครับ ก็เป็นหนึ่งใน53ชุมชนที่พี่อ๋อยกล่าวไปนะครับผมอันนี้คือทำมาจากอะไรครับ
นั่น ครับผม ครับ ดินนะฮะดินแล้วมันนั่น
อ๋อดินใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือแบบเป็นงาน handmade เลยของชุมชนนะฮะ โอ้ถือว่าสวยมากนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าต้นกล้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
นี่เป็นใบเตยที่คนในชุมชนหมู่สี่บางแวกเนี่ยเขาจะทำผลิตภัณฑ์ใบเตยตัวใบเตยที่มาใส่ของพวกนี้
ครับ อืม
นะครับ
อ๋อหอมหอมใบเตยจริงๆด้วย นะครับขออนุญาตกินทั้งชิ้นเลยได้ไหม อืม
หน้ามันก็จะออกหวานๆหน่อยไส้ก็จะเค็มๆ
อืมใช่ครับ
ครับผม
แต่คือที่สำคัญเลยคือผมได้ความหอมของใบเตยหอมมาก
ครับ
คือแต่ละกลุ่มเนี่ยที่มาออกบูธหรือว่าออกร้านที่ตลาดน้ำแห่งนี้คือแน่นอนว่าทุกอย่างต้องทำเองมานะครับผมอันนี้คือขนมใส่ไส้นะครับผมของกลุ่มเกษตรกรทำสวนบางหว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินขนมใส่ไส้ดูนะครับขออนุญาตนะฮะ
ครับ เอาเลย
อืม บอกว่าเป็นอัญชันอันนี้ก็จะเป็นใบเตยนะครับขนมเปียกปูนกะทิสดหลายๆคนแบบว่าที่ไม่เคยทานลองมาหาทานได้ที่นี่นะครับผมอันนี้ขนมเปียกปูนกะทิสดนะครับ
ครับผม
วันนี้แบบว่าผมอ้วนแน่ๆนะครับชิมทุกร้านเลยนะครับ แล้วความพิเศษนะฮะของส้มตำอันนี้ก็คือส้มตำอัลมอนด์นั่นเองนะครับนี่เห็นอัลมอนด์ไหมนะครับผม อันนี้เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับส้มตำที่ใส่อัลมอนด์เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เป็นส้มตำไทย
ครับผม
เพิ่มความอร่อยที่ใส่อัลมอนด์เข้าไป
ครับ
นั่นเองนะฮะ อันนี้คือรูปคุณตาเองเลยป่ะฮะ คุณตาหน้าตาดีมากเลย
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456
ครับ
ครับเป็นโบสถ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม
อืม
พระพุทธฉายนี่ ขุนดำวาดสมัยก่อนให้
ครับ
รัชกาลที่5ท่านเสด็จมา
อ๋อ
ทอดกฐินต้นเป็นการส่วนพระองค์นะครับ
ครับ
ก็วาดพระพุทธฉายคือท่านจะเสด็จไปทอดที่วัดคูหาสวรรค์
อืม ครับ
ก็เขาวาดพอท่านเห็นพระพุทธฉายท่านก็เลยขึ้นเสด็จขึ้นมาแล้วก็มา
ขึ้นมา
ทอดกฐินเป็นการส่วนพระองค์ท่านครับมาทอดพระเนตรข้างในโบสถ์จะมี
อ๋อ
ภาพ
ครับ
จิตรกรรมฝาผนังที่ตั้งแต่สมัยหัวคิงโขง
ครับ
ตั้งแต่ก็ รัตนโกสินทร์ก็ยังมีหลงเหลือ
ครับ แสดงว่าภาพนี้เนี่ยแบบเป็นภาพที่แบบว่า
ครับ
มีอายุเป็นร้อยปีละ
200 กว่าปีครับผม
200กว่าปีแล้วนะครับผม
ครับ เป็นที่เดียวที่มีพระปางห้ามสมุทรมากที่สุดที่มารวมกันอยู่ นี่
อืม
ครับผม
อันนี้เป็นพระเก่าแก่ทั้งหมดเลย
ครับครับปิดไว้ประมาณ80 ปีอะแล้วไปเข้าฝันเจ้าอาวาส
ครับ
ว่าอึดอัด
อ๋อ
เจ้าอาวาสก็มาเปิดกันไม่ได้นะฮะก็อธิษฐานว่า
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะให้เปิดเนี่ย
ครับ
กุญแจก็กระเด้งหลุดออกมาเองเลย
อืม
กระเด้งหลุดออกมาก็เลยเปิดแล้วก็เลยมันมีข้างฝากั้นอยู่นะฮะ
ครับ
ก็เลยรื้อข้างฝาออกก็มาพบพระพุทธรูปเก่า
อืม
ครับทางกรมศิลป์ก็ได้เข้ามาดูไว้แล้วเข้ามาขึ้นทะเบียนไว้ คืออาหารแนะนำของทางร้านก็มี
ครับ ครับ
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปลาช่อนที่
ครับ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อเลย
ครับเป็นสูตรโบราณที่ยังเราทำยังใช้ครกตำกันอยู่
ครับ โอ้ดูความเข้มข้นของน้ำยานะฮะ
แต่ ครับ ครับผม
น้ำยาหรือว่าน้ำพริกที่นี่แบบจะข้นมาก
ครับครับ
ได้แล้วนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะฮะ
ครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงคลองบางหลวง
ครับ
นะครับที่นี่ต้องถามพี่อ๋อยว่าสำหรับวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ยแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเยอะไหมฮะ
ครับ ก็
ครับ
ต่างไปเยอะเพราะสมัยก่อนเราจะใช้เส้นทางน้ำเป็นหลัก
ครับ ครับ
เนื่องจากพอมีถนนเข้ามาเราก็เปลี่ยนจาก
ครับ
ทางน้ำเป็นทางเรือปัจจุบันนี้เราก็มารื้อฟื้นใหม่
ครับ ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นปลาหน้าวัดที่ยัง
โอ้ ครับ ที่ยังอาศัยอยู่
ครับผมที่
นี่เป็นปลาสวายนะฮะ
ถวายจะช่วยกันนั่น
โหเยอะมาก การมาตลาดน้ำคลองบางหลวงนี่คือแบบว่าจะสังเกตได้เลยว่ามาเที่ยวนะครับ
ครับ
ได้ซื้อสินค้าจากชุมชนแล้วได้มาไหว้พระแล้วนะครับยังได้มาให้อาหารปลาแบบนี้อีกนะครับแล้วก็มานั่งทานข้าวริมคลองแบบนี้
ครับผม ได้ ให้อาหารปลา ครับ ครับ
นะครับผมคือพูดถึงเส้นทางนี้ที่จะเชื่อมไปนี่คือสามารถเชื่อมไปตรงไหนได้บ้างครับ
อันนี้ก็ไปต่อก็เป็นบ้านศิลปินบ้านศิลปินก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นที่ดินของวัดกำแพงบางจาก
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นทางเดินเป็นเรือนคานไม้เดินยาวๆกันไป
ครับ
แล้วมาจะพลาดไปได้อีกจุดหนึ่งก็คือ ไปคล้องกุญแจคู่รักที่บนบ้านต้นไม้
ครับ ครับผม
ที่หนึ่งเดียวในกรุงเทพ ที่มีอยู่
ที่มีการคล้องกุญแจบนบ้านต้นไม้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้พี่อ๋อยพาไปคล้องกุญแจบนบ้านต้นไม้กันดีกว่าครับไปครับ
ครับผม ครับผมเชิญครับเชิญ ตอนนี้ก็เป็น
ครับ
บ้านต้นไม้สำหรับไว้ให้หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่มาคล้องกุญแจคู่รัก
ครับ นะฮะแล้ววันนี้เราก็เตรียมกุญแจไว้แล้วด้วยเป็นกุญแจอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคล้องด้านบนนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย
นี่ครับ ครับผม ครับผม
นะครับผม อันนี้คือต้องระวังนิดนึงใช่ไหมสำหรับคู่รัก
ขึ้น เลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับ เป็นบ้านต้นไม้นะครับอันนี้คือแบบว่าทางชุมชนก็แบบว่าเป็นคนช่วยกันทำเอง
ครับ ครับผม
นี่คือแบบว่าคู่รักก็จะสามารถแบบว่ามาคล้องกุญแจกันได้เลยเดี๋ยวขอคล้องไว้ปกติถ้าเกิดมาสองคนก็จะคล้องแบบเป็นคู่ใช่ไหมฮะวันนี้มาคนเดียว
ครับ คล้องได้เลย ครับผมเป็นคู่
นี่กุญแจ <laughs> มาคนเดียวนะฮะก็คล้องคนเดียว ล็อกไว้เลย
ก็ล็อกไว้เลยครับผม
พอคล้องเสร็จปั๊บเนี่ยลูกกุญแจ
ลูกกุญแจใส่กระเป๋ากลับ
เก็บไว้ <laughs> ไม่ห้ามเฟี้ยงลงคลองห้ามเฟี้ยงลงคลองนะฮะกุญแจใส่กระเป๋าเก็บไว้นะครับผมโอเคครับเราก็คล้องไว้แบบนี้
ไป <laughs> ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงของเราที่นี่ด้วยนะครับ
น้ำคลองบางหลวง
พอคล้องกุญแจเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปตรงจุดชมวิวนะฮะก็จะสามารถไปชมวิวกันได้
ครับ ครับผม ได้ใช่
นะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุด
ครับครับ
ของบ้านต้นไม้แห่งนี้ด้วย
บ้านต้นไม้
นะครับ
ครับผม เราก็จะมองไปยาวไปเห็นเจดีย์ของวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นเจดีย์องค์ขาวนะครับ
ครับ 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 คือถ้าพูดถึงตลาดน้ำคลองบางหลวงแล้วเดี๋ยวให้พี่อ๋อยช่วยฝากถึงคุณผู้ชมของเรานิดนึงแล้วกันนะครับว่าวิธีการเดินทางมายังไงแล้วก็ฝากถึงตลาดน้ำแห่งนี้นิดนึงครับ
ครับ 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 ครับตลาดน้ำคลองบางหลวงเราเป็นตลาดน้ำเล็กๆที่รักธรรมชาติ
ครับ ครับ
ถ้าท่านมาชอบบรรยากาศแบบชิลๆสบายไม่แออัด
ครับ
ก็เชิญมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงถ้าท่านมานะครับ
ครับ
สามารถเข้าทางซอยเพชรเกษม 20 ได้นะครับแล้วก็มาที่วัดกำแพงบางจากเลย
ครับ ครับ
หรือถ้ามาทางรถไฟฟ้าก็ลงขึ้นรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีรถไฟฟ้าบางหว่า
ครับ
แล้วก็ต่อมาที่ซอยเพชรเกษม 20 อีกประมาณสัก2ป้ายรถเมล์
ครับ ครับ
ก็จะถึง
ครับผมก็สามารถมาเที่ยวชมกันที่นี่ได้นะครับนอกจากจะได้เที่ยวตลาดน้ำแล้วนะครับยังได้มาทำบุญที่วัดนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะได้มาสัมผัสบรรยากาศริมคลองแบบนี้นะครับผมกับที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณกับพี่อ๋อยมากๆนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ได้ ครับมัน ครับครับขอบคุณครับ
นะครับผมที่พาพวกเรานะครับมาเที่ยวชมตลาดน้ำคลองบางหลวงแห่งนี้พาไปไหว้พระแล้วก็ให้อาหารปลากันด้วยนะครับผมก็สามารถมาเที่ยวกันได้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแซงต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับทีมงานมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับผมสำหรับสัปดาห์หน้านะฮะมาพบกับรายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีของเราใหม่นะครับสำหรับวันนี้แซงแล้วก็พี่อ๋อยเพื่อนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม ครัับ
บ
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456
สนับสนุนโดย MC FiberNet อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยไฟเบอร์ออปติก 100% โดยมหาชัยเคเบิลทีวี ออนไลน์สนุกไม่มีสะดุดความสุขเต็มร้อย โทร 034 425 567 และ 091 152 6666